สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับแนวโน้มการสอนแบบบูรณาการในศตวรรษที่ 21 แนวโน้มการสอนแบบบูรณาการในศตวรรษที่ 21 นะคะ เน้นการสอนแบบองค์รวม เชื่อมโยงศาสตร์ต่างๆ ไม่จำกัดอยู่ในขอบเขตวิชาใดวิชาหนึ่ง มองเห็นปัญหาจากหลายมุม ให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาได้อย่างรอบด้าน ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ ดึงดูดความสนใจ นำเสนอเนื้อหาผ่านสื่อดิจิทัลที่น่าสนใจ เช่น วิดีโอ เกม อำนวยความสะดวกใช้เทคโนโลยีให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องและง่ายขึ้น เช่น การเรียนออนไลน์ หรือการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ นั่นเองค่ะ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้ค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตนเอง พัฒนาทักษะการเรียนรู้ ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ตอบสนองความแตกต่าง ปรับปรุงแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับความสนใจและความสามารถของแต่ละคน สร้างประสบการณ์ตรง จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เช่น การทดลอง การทำโครงงาน เชื่อมโยงกับชีวิตจริง เห็นประโยชน์ของการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนเห็นว่าความรู้ที่ได้เรียนมานั้น สามารถนำไปแก้ไขปัญหาในชีวิตจริงได้ สร้างแรงจูงใจ เพิ่มความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ ค่ะ ตัวอย่างการสอนแบบบูรณาการนะคะ โครงงานวิทยาศาสตร์ ผสมผสานวิทยาศาสตร์กับศิลปะ เช่น การสร้างหุ่นยนต์ที่เคลื่อนไหวได้ ตามหลักทางวิทยาศาสตร์ และออกแบบรูปลักษณ์ให้สวยงาม การสอนภาษาต่างประเทศ ใช้ภาษาต่างประเทศเรียนรู้วิชาอื่นๆ เช่น การสอนหนังสือวิทยาศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษ ค่ะ และนี่คือภาพเบื้องหลังในการทำงานนะคะ ภาพแรกจะเป็นการรวบรวมข้อมูลค่ะ ภาพที่2ลงมือทำชิ้นงานที่1นะคะ โดยกระดาษบูฟค่ะ ภาพที่3นะคะ จะเป็นการลงมือทำชิ้นงานที่2ค่ะ การสร้างสื่อค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ